สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ซิมจะพาทุกคนมาชมบ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิก ตั้งอยู่ที่สัตหีบกม.10 ชลบุรีค่ะ
พื้นที่ 50 ตารางวา สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันใหญ่ๆเลยค่ะ
ทางโครงการมีการทำฝ้าโรงจอดรถไว้ให้ รวมถึงปูกระเบื้องสวยๆไว้ให้แล้วนะคะ
ตรงนี้สามารถเดินเชื่อมมายังบันไดทางขึ้นบ้านได้เลยค่ะ ถัดมาข้างๆกันก็จะเป็นพื้นที่สวนสีเขียวที่ทางโครงการมีไว้ให้นะคะ พร้อมกับต้นสนฉัตรทรงสวยต้นนี้เลยค่ะ ทางโครงการก็แถมให้อีกด้วยนะคะ
ไม้ตกแต่งที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นของ SCI Wood ค่ะ นำมาแมทชิ่งกับไฟกิ่งสวยๆแบบนี้นะคะ ทำให้รู้สึกลักชัวรี่นั่นเองค่ะ ทางด้านซ้ายมือของซิม ก็จะเป็นหน้าต่างมินิมอลบานใหญ่ขนาด 1.5 เมตรค่ะ ให้ความรู้สึกน่ารักมากๆเลยนะคะ พาไปดูไฮไลท์ของบ้านบันไดตรงนี้ค่ะ มีขนาดฐานที่กว้างทรงโค้งนะคะ ออกแบบดีไซน์ได้สวยมากๆเลยค่ะ พามาดูตรงนี้ค่ะ เป็นแผงไม้ตกแต่งทรงสูงนะคะ ออกแบบมาเพื่อรับทรงจั่วของบ้านนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็สามารถอัพรูปลง IG ได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าแบบบานสไลด์นะคะ สามารถเข้าได้ทั้งซ้ายและก็ขวาค่ะ เข้ามาข้างในก็จะเจอ living area ขนาดใหญ่นะคะ ฝ้าทรงสูงให้ความรู้สึกโปร่งโล่งมากๆค่ะ ตรงนี้ค่ะเราออกแบบมาเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศสวนสีเขียวข้างบ้าน ด้วยกระจกเข้ามุมทรงสวยนะคะ ตรงนี้เทควิวได้สบายๆเลยค่ะ ถัดไปซิมจะพาทุกคนมาดูในส่วนของฟังก์ชันห้องนอนแต่ละห้องว่าเป็นยังไงนะคะ โดยเรามาเริ่มจากห้องนอนที่ 3 ก่อนเลยนะคะ ประตูห้องนอนแต่ละห้องเหมือนกันเลยนะคะ เป็นประตูไม้ที่แมทกับคันโยกสีดำค่ะ ภายในห้องนี้มีขนาด3คูณ 3.5 เมตรค่ะ แล้วก็มีกระจกส่องแสงให้ 1 บานใหญ่นะคะ มาชมในส่วนของห้องนอนที่ 2 กันต่อเลยนะคะ ภายในห้องค่ะก็จะมีขนาดไซส์ที่เท่ากันเลยนะคะ3คูณ 3.5 เมตร และมีความพิเศษกันตรงที่ว่าเราให้หน้าต่าง 2 บานเลยนะคะ สามารถเปิดรับลมรับแสงได้สบายๆเลยค่ะ ออกจากห้องนอนค่ะ เราก็สามารถเดินเชื่อมมายังห้องน้ำได้แบบสะดวกสบายเลยนะคะ ภายในห้องน้ำค่ะ เราก็จะออกแบบโทนสีให้ความรู้สึกธรรมชาตินะคะ ด้วยกระเบื้องลายไม้ เราให้ rain shower นะคะ ให้ชุดสุขภัณฑ์ของคอตโต้ค่ะ อ่างล้างหน้าของกะลัด รวมถึงให้กระจกบานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ
ถัดไปซิมพาทุกคนมาชมในส่วนของห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนี้มีขนาดใหญ่แล้วก็กว้างมากๆเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเราสามารถกั้นเป็นห้องทำงาน Work from Home ได้นะคะ เพราะทางโครงการเนี่ยได้มีการแบ่งสเปซไว้ให้แล้ว รวมถึงติดตั้งจำนวนปลั๊กไฟไว้ให้เยอะมากเลยทีเดียวค่ะ มุมนี้ค่ะสำหรับวางโต๊ะเครื่องแป้งของสาวๆนะคะ ที่ต้องการรับแสงธรรมชาติเวลาแต่งหน้านั่นเองค่ะ พื้นที่ตรงนี้เราสามารถทำเป็นห้อง walk-in closet ได้เลยนะคะ เพราะมีการแบ่งสเปซไว้ให้เรียบร้อยค่ะ พาไปดูในส่วนของห้องน้ำในตัวกันค่ะ ภายในนะคะ โครงการก็จะเน้นสีขาวแล้วก็สีดำบางส่วนนะคะ เพื่อความ luxury นั่นเองค่ะ
พาทุกคนมาดูอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ทางโครงการมีไว้ให้นะคะ นั่นก็คือช่องแสงธรรมชาติตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้สามารถทำเป็นมุมถ่ายรูปหรือมุมชงกาแฟยามเช้าก็ได้นะคะ ถัดกันมาก็สามารถเดินเชื่อมมายังในส่วนของครัวได้เลยนะคะ เราแถมเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็บานประตูซิงค์ไว้ให้แบบนี้เลย รวมถึงติดตั้งซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยค่ะ พื้นผนังครัวมีการตกแต่งกระเบื้องสีขาวตัดด้วยสีดำนะคะ ซึ่งให้ feeling minimal นั่นเองค่ะ และยังมีหน้าต่างรับลมรับแสงไว้ให้อีกด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้เราสามารถเดินเชื่อมมายังพื้นที่ซักล้างหลังบ้านได้เลยนะคะ โดยโครงการเนี่ยได้มีการปูกระเบื้องเต็มพื้นที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงมีการแถมแท้งน้ำทรงสูงขนาด 1,000 ลิตรด้วยกัน อีกทั้งแถมปั๊มน้ำขนาด 150 วัตต์ให้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าใครซื้อโครงการนี้คุ้มค่ามากเลยทีเดียวค่ะ และพื้นที่ตรงนี้สามารถเดินเชื่อมมายังสวนข้างบ้านได้อีกด้วยค่ะ หากใครสนใจโครงการดีเวลนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0941042063 แล้วพบกันที่โครงการนะคะ